พวงมาลัยตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็จะดูกระทัดรัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแตรนะครับ เราสามารถกดได้ทั้งซ้ายขวาด้วยนะครับ แตรจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ กดขวาก็ติดนะครับ กดซ้ายก็ติด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการปรับ ปรับระยะนะครับ ของตัวพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางแล้วนะ สามารถดึงเข้าดึงออกได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ เป็นทั้งหมดสี่ทิศทางให้แล้วนะครับ ก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ บางท่านไปอยู่ในมอเตอร์โชว์นะครับ เห็นยังเป็นเบรกมือแต่จริงๆ พอมาขายนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าให้ก็สะดวกสบายตัวนี้ให้ดูนะ มันก็จะมีบอกเป็นโหมดปกติเห็นไหมครับ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ มีทั้งหมด สี่ โหมด โอ้โห หน้าจอดู ไฮโซนะครับ ไฮโซไฮซอมากอันนี้ สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับ มาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าวันนี้นะครับบอยจะพามาดูอะไรต่อนะครับ บอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับอย่างที่สัญญาไว้นะครับ คลิปก่อนหน้านู้นนะครับบอยพาดูเจ้าตัว Next Gen Wildtrak ที่เป็น หก สปีดนะ ดูภายนอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็มีแพ็กเกจเสริม ห้าหมื่น อยู่ในตัวของมันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเป็นอะไรนะครับ มาชมเลยครับด้านด้านหลังนี้เลย นะครับ ก็เป็น Wildtrak นะครับที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ที่เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ ด้านข้างประตูลูกค้าก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ก็ในเรื่องของตัวที่เปิดปิดที่เป็นแบบใหม่แล้วนะครับผมก็จะเป็นเปิดปิดจากในในช่องนี้แล้วนะครับผมแล้วก็แผงในเรื่องของแผงควบคุมก็เรื่องอ่ารถมาใส่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ในเรื่องของปรับเลนไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ที่มือด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดปิดพับอะไรตัวนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่หน้านะครับ แบบปรับพับไฟฟ้าอ่าแบบปรับไฟฟ้าให้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ในเรื่องของสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ เราก็ย้ายมาอยู่ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ว่าเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เปิดไฟออโต้นะครับ ไฟหรี่หรือปิดไฟนะครับผม แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของแผงช่องแอร์นะครับ ที่ดีไซน์สวยขึ้นนะครับ ก็ดูเป็นอเมริกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว push start ใกล้ๆพวงมาลัยก็จะมีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวบอยจะพาไปดูข้างในต่อ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปข้างในนะครับ โอเค ไปชมกันต่อครับ ครับ มาต่อที่ด้านในนะครับว่ารูปลักษณ์ภายในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ พวงมาลัยก่อนก็ได้ครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็จะดูกระทัดรัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแตรนะครับ เราสามารถกดได้ทั้งซ้ายขวาด้วยนะครับ แตรจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ กดขวาก็ติดนะครับ กดซ้ายก็ติด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการปรับ ปรับระยะนะครับของตัวพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางแล้วนะ สามารถดึงเข้าดึงออกได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ เป็นทั้งหมดสี่ทิศทางให้แล้วนะครับ ตัวล็อกก็อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ cruise control อะไรพวกนี้จะย้ายมาอยู่ฝั่งขวาอ่าฝั่งซ้ายมือนะ ล็อกความเร็วนะครับ อะไรพวกนี้ แต่อันนี้นะครับบอยเสริมในแพ็กเกจอ่าห้าหมื่นบาท ก็จะมีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ คือกะระยะนะครับ กะระยะตามรถคันหน้านะเดี๋ยวบอยจะกดให้ดูนะครับ นะครับ ตรงหน้าจอดิจิตอลนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดตัวนี้ประมาณ แปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะสวยและลงตัวมากเลยนะครับ และพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ Limit Control อะไรพวกนี้ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ Lane Keeping พวกนี้ก็จะมีอยู่นะครับ ระบบรักษานะครับก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเรากดนะครับ ก็จะขึ้นหมดทุกอย่างแล้วก็หน้าจอค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็อยู่ซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงต๊อปต๊อปไฟสูงก็อยู่ทางด้านขวาเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันเดี๋ยวเราจะบอกในเรื่องของค่านะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็เห็นถังน้ำมันอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือ อ่าการบอกปริมาตรนะครับของของน้ำมันนะครับ ก็จะมีรูปทรงถังน้ำมันให้ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้หน้าจอก็สามารถเล่นได้หลายอย่างนะครับ มันจะมีในเรื่องบอกตำแหน่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่ากิโลนะครับ อุณหภูมินะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ มีบอกที่หน้าจอแล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของอ่ามาตรวัดที่เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็องศาของรถที่จอดอยู่ก็คือระนาบก็คือจะเป็นศูนย์องศานะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของ อ่าองศาพวงมาลัยด้วย ถ้าเราหักลูกค้าสังเกตนะครับ มันก็จะมีขึ้นองศาเลี้ยวซ้ายฝั่งนี้กี่องศาและสามองศาอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีบอกให้ นะครับ ถัดไปอีกด้านข้างซ้ายมือที่จอกลางกันบ้างนะครับ เป็นจอกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เด่นชัดสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็มีบอกเลยควบคุมทุกอย่าง ฟอร์ดนะครับได้เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของ Ford Pass ขึ้นมานะครับ คือเราจะลิงก์กับโทรศัพท์ด้วยนะ เราสามารถสั่งงานในเรื่องของสตาร์ทรถจากที่ไกลได้ อย่างเช่นถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศก็ยังสั่งสตาร์ทรถได้นะ บางทีกลัวรถจอดทิ้งนานๆแล้วไม่สตาร์ทเราสั่งสตาร์ทได้ แต่มันจะมีกำหนด limit จำนวนครั้งไว้ให้ว่าสตาร์ทไม่เกินกี่ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้นลูกค้าต้องมาเคลียร์หรือ reset โดยการที่ลูกค้ามาสตาร์ทรถจริงนะครับ หรือคือการมาเปิดนะครับเอากุญแจมาเปิดรถนั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็ในเรื่องของปุ่มปรับแอร์ที่ดีไซน์น่ารักน่ารักนะครับ ดูสวยงามนะครับ มีปรับ เอ ซี นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีบอกด้วยเห็นไหมหน้าจอดูไฮโซมากเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพัดลมนะครับ พัดลมด้านนี้นะอ๋อไม่ใช่ตัวนี้พูดผิดนะ ตัวนี้เป็นเรื่องของของปรับอุณหภูมิซ้ายขวาโทษทีโทษทีนะครับ พัดลมด้านนี้ พัดลมด้านนี้นะครับ พัดลมด้านนี้โอเครถเพิ่งลงรถสดๆร้อนๆนะครับบอยก็เลยมาถ่ายดูก่อนอาจจะยังไม่ได้ล้างต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ Wireless Charge นะครับสำหรับลูกค้าที่มีโทรศัพท์ สามารถชาร์จตัวนี้ได้เลยวางแล้วก็มันจะชาร์จให้เองเลยนะครับ พร้อมช่องช่องต่อนะครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี พวกนี้ต่อให้ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ช่องนี้บอยชอบมากเลย ในเรื่องของอาช่องใส่เฟรนช์ฟรายนะครับ ผมไม่ทราบว่าคนไทยได้กินหรือเปล่านะ แต่คงได้กินกันแหละนะผมไม่เข้าใจว่าเขาใส่ยังไงเขาตั้งได้เลยนะ โดยที่เฟรนช์ฟรายไม่หกด้วยนะครับ ก็เอาซองเฟรนช์ฟรายตั้งไม่ใช่เอาเฟรนช์ฟรายเทใส่นะ เอาตั้งทั้งซองเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับ ถัดลงมาก็จะมีในของที่วางแก้วนะครับ ให้สองช่องนะครับสองช่องพร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์ทรงเดิมนะครับ ยังทรงเดิมอยู่นะ แต่ก็จะมีในเรื่องของเกียร์ manual ก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาที่มาอยู่ด้านข้างแล้ว แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ บางท่านไปอยู่ในมอเตอร์โชว์นะครับ เห็นยังเป็นเบรกมือแต่จริงๆ พอมาขายนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าให้ก็สะดวกสบายนะครับแพ็กเกจเสริมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีในเรื่องของโหมดพวกนี้ให้นะครับ โหมดขับขี่เดี๋ยวไปลองกดดู เราให้กล้องดูที่หน้าจอดิจิตอลเดี๋ยวกล้องลองเสิร์ชไปหน้าจอดิจิตอลเดี๋ยวลองกดโหมดตัวนี้ให้ดูนะ มันก็จะมีบอกเป็นโหมดปกติเห็นไหมครับ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ มีทั้งหมด สี่ โหมด โอ้โห หน้าจอดูไฮโซนะครับ ไฮโซไฮซอมากอันนี้นะครับ เรามาต่อกันด้านล่างนะครับ ปุ่มเดิมนะครับ ก็มีในเรื่องของพวก traction control นะครับ แล้วแล้วก็ให้นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีให้อยู่นะครับ แล้วก็ดูแผงคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับ ก็ดูเรียบเรียบหรูหรูดีเนาะ ก็เดินได้สไตล์ Wildtrak ก็จะมีคำว่า Wildtrak ให้นะครับ เก๊ะเกะก็จะมีให้อยู่นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับอ่าทั้งทั้งหมดทำมันมีทั้งหมดกี่จุดคราวนี้ อันนี้หนึ่งนะครับสองสามแล้วก็สี่คือง่ายๆมีทั้งหมดสี่จุดนะ คนขับก็มีข้างหน้าให้แล้วนะครับ แล้วก็คนนั่งแล้วก็ตรงกลาง โอ้โหคราวนี้ครบคันนะครับ ครบคันมากนะครับ ท็อปเลยคราวนี้ โอเค แล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะก็เป็นเบาะหนัง ทุกอย่างเป็นเบาะหนังหมดนะครับ ก็มีสัญลักษณ์อะไรทุกอย่างดูไฮโซมากนะครับ โอเค วันนี้นะครับ บอยทำคลิปสั้นๆ พามาดูภายในนะครับ จริง ๆ แล้วบอยอยากให้ลูกค้ามาดูภายในด้วยนะครับผมว่าเป็นแบบไหนมาดูรถตัวจริงได้ที่ฟอร์ดพระประแดงนะ ติดต่อมาหาบอยได้เลย เดี๋ยวบอยจะพาดูนะครับ เจ้าตัว Wildtrak อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือด้านหลัง โอ้โหสำคัญ คนไทยอยากเมืองร้อนนะครับ แอร์หลังเราก็มีให้นะครับ แอร์หลังพร้อมกับตัวอ่า ยู เอส บี ยู เอส บี ก็มี Type C ก็มีให้นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊ก สองร้อยสามสิบ โวลต์ก็ยังมีให้อยู่ ก็ไม่ขาดไม่ทิ้ง ไม่ขาดไม่เกินเพิ่มเติมมาให้เยอะนะครับผม โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยวบอยจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ หรือจะโทรมาหาบอยที่ ศูนย์หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะ ถ้าอยากจะได้โปรโมชั่นสอบถามโปรโมชั่นก็ลองโทรเข้ามาดูเลย หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูตัวจริงก็ลองติดต่อมาบอยดู คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ